ซ่อมอะไรลูก ทำไมเธอรู้อ่ะเกส คือซ่อมอะไรคะ โอ้โห ซ่อมแบบนี้เหรอมันมียังไม่รู้เลย อือหือ ซ่อมรถเหรอ มีตรงไหนให้ซ่อมอีก อ๋อ ตรงนี้เหรอ โอ้โห ทำไมเก่งจังเลยอ่ะ โอ้โห อ๋อ ซ่อมพี่กินก็ยังได้เลย เหรอคะ ซ่อมพี่กวินก็ยังได้เลย อืม โอ้โห นายช่างเกตใหญ่เลยเนี่ย สุดยอดจริง หึ เป็นไรอ่ะ พี่ลิงเป็นไร